สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากับน้องคริมมี่นะคะ
สวัสดีครับ
น้องคิมพี่น้องหลังจากที่อ่าให้สัมภาษณ์ไปแต่ละคนแต่ละคนว่าจะมาสัมภาษณ์เหลือน้องคิมกับน้องตัวเล็ก วันนี้ก็เลยมาสัมภาษณ์คือไม่ไม่อยากสัมภาษณ์กันแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เรากำลังจะไปส่งน้องกลับบ้านนะคะ คือเป็นเป็นเป็นแบบสัมภาษณ์น้องแบบ คือแบบว่าเราอยากสัมภาษณ์แล้วก็อยากการดูการอยู่ร่วมงาน ไม่อยากสัมภาษณ์วันที่ไปส่งน้องเลยนะคะ แต่ว่าคือด้วยสุขภาพร่างกายของน้องที่ไม่แข็งแรงนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะมาสัมภาษณ์น้องกันว่าน้องเป็นอีหยังนะคะ ก่อนอื่นเขาก็สัมภาษณ์ก่อนว่า อ่า รู้สึกยังไงก่อนที่จะมาอยู่วงแพรวพราว
กะ คิมรู้สึกแบบว่า ไอ้ที่เห็นโพสต์ของไอ้แม่ยุ้ยโพสต์ของหัวหน้าว่าเออรับสมัครแดนเซอร์คิมเด็บโคตรแบบดีใจแบบว่า เออจะจะไปสมัครพอคิมสมัครปุ๊บคิมก็ลุ้นอยู่ว่าจะติดหนึ่งในหั้นบ่เพราะว่าคิมเป็นคนที่ว่าเต้นบ่เก่งเลยบ่มีไอ้ พรสวรรค์ในการเต้นอาจจะบ่มีบ่มีเท่ากับคนอื่นจั่งซี้แต่ว่าคิมก็ได้ส่งคลิปส่งรูปส่งหยังไปปุ๊บแล้วบัดนี้
คือมีความพยายามเราเห็นว่าน้องมีความพยายาม คือเราขอคลิปปุ๊บน้องก็ถ่ายให้แล้วก็ส่งให้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือเป็นความตั้งใจที่แบบว่าอยากมาอยู่ อยากมาอยู่นำหัวหน้าแพรวพราวอยากมาอยู่ คือแบบสองปีสองปีที่พลาดไปแล้วตอนปีนี้ก็คือได้ได้มาได้มาสัมผัสแล้วก็ คือดีใจคือแบบมาอยู่นี่คือมาอยู่แบบครอบครัวเลยแหม
พยายามสมัครมาแล้วสองปีใช่ไหม
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่สามใช่ไหมที่ได้มาอ๋อ
ครับ
พยายามสมัครน้องพยายามสมัครมา มากค่ะ เพื่อที่อยากจะมาอยู่นะคะแล้วก็มาอยู่แล้วเป็นจังได
ก็ อบอุ่น ก็คือแบบครอบครัวแบบ ตั้งตั้งแต่วันแรกที่คิมเข้าสำนักงานเลยคือต้อนรับดีมากเลยครับ
อาการหมู่พวกก็ถือกันดีมันว่า
แม่นครับ
ก็วันนี้ก็หนูอ่า บอกเอฟอ่าบอกพี่น้องแน่ว่าเป็นอย่างคือเด็กกราบ
ไอ้คือน้องคิมได้กลับต้องกลับไปรักษาตัวก่อนนะครับถ้าแบบว่าถ้าเราซ้อมไป นานนานเราบ่รักษาตัวเจ้าของมันอาจจะแบบว่าผลกระทบทางวงแหน่ทางของน้องคิมแหน่จั่งซี้นะครับ คือต้องเลือกเอาสุขภาพก่อนแล้วถ้าหายดีหรือหายแบบหายขาด น้องคิมก็ยังสิกลับมาคือเก่า น้องคิมสัญญา
มีโรคประจำตัวอะไร
โรคประจำตัวบ่ครับอาจจะ คือน้องคิมเป็นคนที่แบบออกเหนื่อยเลือดจางครับ
เลือดจางมันบ่ เลือดจางพี่น้องน้องก็สิเป็นคนเมื่อยเร็วคือทางยุ้ยแล้วก็แพ้วก็เห็นว่าน้องคือแบบว่าอ่าเหนื่อยเร็วเวลาซ้อมก็จะป่วยบ่อยมากจังซี่นะค่ะพี่น้องแล้วก็น้ำหนักก็ลงพรวดพราดจังซี่นะเฮาก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่าคือการที่เราทำสัญญามันก็จริงนะคะทำสัญญาคือไม่อยากให้ทิ้งงานก็จริงแต่ว่าคืออันนี้เป็นเป็นข้อที่จะยกเว้นได้พี่น้องอ่าคือป่วยเฮาก็เห็นว่าน้องป่วยน้องบ่ค่อยสบายก็น้องก็เป็นห่วงงานคือน้องกลับเมื่ออ่ารักษาจังซี่น้องเมื่อฉีดยาไปหาหมอจั่งซี้น้องก็รีบกลับมาพี่น้องเพราะว่าบ่อยากให้เสียการเสียงานจังซี่นะย้านซ้อมเต้นบ่ทันหมู่นะคะแต่ว่ากะ เฮาก็เห็นถึงความพยายามที่ที่น้องจะอยากมาอีหลีค่ะเฮาก็เลย คุยกับแพ้วกันนะคะว่าอ่าเราจะให้น้องกลับไปรักษาตัวก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นบอสนะคะ
จ้าสวัสดีนะคะ ก็คือพ่อก็เป็นห่วงนะคะพี่น้องเพราะว่าซ้อมเนี่ยมันเหนื่อยระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าออกงานจริง มันจะคูณสองคูณสามเลยค่ะ เพราะว่าคูณสองอย่างตีอ่า รันสคริปต์แล้วก็เปลี่ยนชุด คูณสามอีกคือการเดินทางนะคะ การเดินทางแต่ละที่เนี่ยมันจะมันมันจะไปไกลไปใกล้นะคะ มันจะแตกต่างกันนะคะ ซึ่งซึ่งตัวนี้เขาก็เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงน้องคืออยากให้น้อง ไปเช็คร่างกายให้พร้อม เต็มที่จะค่อยกลับมาหับมามาทำงาน คือแพ้วผู้จัดการอยู่แล้วกับทีมงานยังอ้าแขน รอรับน้องเสมอนะคะ เพราะว่าน้องน้องบ่ได้เฮ็ดผิดหยังน้องไม่ได้ทำผิดกฎนะคะ สัญญาเฮาก็ยังคือเก่านะคะ แต่ณตอนนี้คือ คือเฮากะยุติเรื่องสัญญาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าน้องพร้อมกลับมาเมื่อไหร่ เราก็ค่อยสานต่อในเรื่องของสัญญานะคะ เพราะว่า อ่าสุขภาพสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ลูกเพิ่นมาอยู่นำเฮาพี่น้องลูกลูกเพิ่นเพิ่นอุตส่าห์ว่าฝากฝังมาอยู่นำเฮาแล้วถ้าเกิดว่าเกิดอีหยังขึ้น อ่าบ่สำบายหรือว่าอีหยังอาจแบบเฮาเฮาบ่ฮู้จักเนาะ อ่าอาจจะ ช็อกหมดสติกลางเวทีแบบแบบมันก็เป็นไปได้มาพี่น้องเพราะว่าร่างกายเฮาบ่แข็งแรงแล้วก็เลือดเป็นคนเลือดจาง เพราะฉะนั้นตอนซ้อมนี่น้องก็จะดมยาอยู่ตลอดแล้วก็เมื่อยแล้วก็จะนั่ง มันก็เลยกลายเป็นว่า อุ๊ย เหมือนเฮาทรมานน้องบ่นี่จังซี่นะเฮาก็เลยแบบว่าคิด ก็เลยว่าเอาอย่างนี้เมื่อคืนนี่ก็เลยคุยกันว่า น้องกลับไปพักก่อนไปรักษาให้มันหายขาดก่อน แต่ความฝันน้องคืออยากมาอยู่นี่ แต่เราก็ยินดีต้อนรับน้องเสมอ ตอนนี้ไม่ใช่ว่าน้องไม่ได้อยู่ที่วงแล้วนะคะ น้องก็ยังเป็นสมาชิกในครอบครัวเราเหมือนเดิม แต่แค่ว่าน้องกลับไปรักษาตัวนะคะ พี่น้องเป็นจะได้กับฝากเป็นกำลังใจให้น้องคิมนะเด้ออืมเป็นกำลังใจให้น้องคิมนะคะ เพราะว่าน้องคิมนี่ซ้อมเต้นไปแล้ว มันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วน้องพร้อมจะกลับมาคือน้องน้องน้องพร้อมเพราะว่าน้องมีพื้นฐานในท่าเต้นในวงแล้วจังสินะถ้ามันกลับมาก็แค่เพิ่มอีกแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์น้องก็สามารถออกงานกับเพื่อนได้เต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากน้องคิมด้วยนะคะ
เห็นว่าอ่าไปไปล่ากันก็มูแม่มันบอ ไปลากับเพื่อนมานะคะอ่า
น้ำตาสิไหลเลยแบบกั้นไว้
อยู่กับบ่ได้ทายช่วงเทียนเพื่อนทรงเพิ่นเมื่อกี้นี่อันบ่ได้ไปทายน้อง กับไปล่ากันนี่แหละกะเห็นลูกๆอ่าล่ากันก็เห็นห้องแซวๆว่าหายเร็วๆเด้อนู่นนี่นั่นมันบ่หมู่
นะครับ ก็มื้อ อั่น มื้อที่ว่าน้องรู้ว่าคิมสิกลับไปรักษา ทุกคนก็ย่างเข้ามาในห้องก็บอกว่า ไอ้หายไวไวเด้อพี่คิม อั่น กลับมาเด้อ เรามาครึ่งทางแล้วจั่งซี้แหม เขามีกำลังใจขึ้นแล้วก็
ของลูกค้าส่งวันที่สองนะคะ
แบบเว้าบ่ออกเลยล่ะแม่ยุ้ย
เช็คเลขพัสดุ ที่ใต้บาร์โค้ด
แบบบ่บ่คิดว่าจะได้มาพ้อหมู่แบบจั่งซี้แม่นบ่
แม่น คือแบบหนูบ่ได้แบบว่า หนูไปอยู่ไสก็มีแต่แบบว่า มีแต่แต่หน้ากาก แต่ว่าอยู่นี่มันคือจริง จริงใจ หนูสัมผัสได้เลยว่าคือจริงใจทุกคนเลย เวลาหนูป่วย หรือ หนูบ่มีอิหยัง ทุกคนแบบซัปพอร์ตช่วยกันเบิดจั่งซี้เลยแหม หนู หนูมักหม้องนี้ คือแบบอบอุ่น อยู่แล้วแบบ บ่กดดันบ่หยัง หนูชอบ
อืม นี่ล่ะพี่น้องเป็นหยังเป็นหยังเฮาคือเน้นว่าให้อยู่กันแบบครอบครัว ให้อยู่กันแบบอบอุ่นให้อยู่กันแบบครอบครัวอยู่แบบพี่แบบน้องพี่น้องเฮาก็เป็นหยังเฮาคือเน้นแบบนี้เพราะว่าแบบนี้ล่ะทุกคนมาสิได้อุ่นใจทุกคนจากบ้านมาสิได้มาอยู่นำเฮาแบบความอุ่นใจแล้วก็อยู่แบบมีความสุขอยู่แบบอ่า โดยใจเต็มร้อยจังซี้นะค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าจากมาแล้วก็มาเห็นแบบว่าหมู่จับกันเป็นกลุ่มเป็นทีมเว้าให้กันนู่นนี่นั่นจั่งซี้แบบนี้เราไม่เอานะคะถ้าจะคิดจะมาอยู่ทีมงานเราต้องอยู่แบบครอบครัวจริงๆนะคะนี่ก็คืออันนี้ก็จะเป็นการจากลาที่แบบว่า คิดถึงเพราะว่าน้องไม่ได้ทำผิดกฎอะไรนะคะน้องป่วยพี่น้องเฮาก็เลยเห็นพ้องต้องกันว่าสุขภาพร่างกายเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งพี่น้องเฮาก็เลยอยากให้น้องเมื่อดูแลเจ้าของล่ะค่ะให้น้องรู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันพร้อมพร้อมที่จะสู้กับงานพร้อมที่จะทำงานเต็มร้อยเฮาบ่เมื่อยเร็วเฮาบ่นู่นนี่นั่นแล้ว คือเราเอาแบบว่าพร้อมที่สุดแล้วค่ะ เฮาก็จั่งให้น้องกลับมาเพราะว่าเฮาบ่ได้รับคนมาแทนที่น้องแล้วก็บ่ได้รับคนมาเพิ่มค่ะและเฮาก็รอยินดีที่จะรอน้องกลับมาเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเราได้คัดสรรมาแล้วคัดสรรให้คุณมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของเราแล้วนะคะกลับไปนี่กาให้ไปดูแลเจ้าของอ่าตั้งใจนอนตะเวนเว้นตั้งใจรักษาตั้งใจดูแลอ่าให้กินยาอิหยังตามหมอสั่งสิได้แข็งแรงเร็วๆสิได้กลับมาหาหมู่เร็วๆ
อ้าว
ฝากล่าล่าพี่น้องบอ
กะน้องคิมกลับไปรักษาตัวกะฝาก เอฟ ซี น้องคิมและ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ช่วยให้กำลังใจหากน้องคิมหายขาดหรือร่างกายคิมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคิมสัญญาแล้วคิมจะกลับมา กลับมาแบบ โลดแล่นในวงการนี่คือเก่าอะครับผมแต่ความตั้งใจของคิมแล้วว่าคิมจะมาปีนี้ แต่ว่าในสุขภาพร่างกายของเฮานำเนาะครับ กะจังไงกะซอยเป็นกำลังแรงใจให้น้องคิมนำเด้อครับ แล้วก็ซอยติดตามทางวงน้ำนะครับผม รับสมัครเจ้าภาพคือเก่า ทั้งเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่นะครับ
กะค่ะพี่น้องฝากพี่น้องกะ เอเห็นว่าตอนนี้น้องมี เอฟ ซี แล้วนะคะกะขอให้ เอฟ ซี เทียนหักน้องอันนี้กะติดตามน้องไปเรื่อยๆนะคะ รอติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่น้องมีกำลังใจได้สู่งานต่อนะคะ วันนี้อ่ายุยแพ้วและกะต่อมกะกำลังจะไปส่งน้องขึ้นรถนะคะ กลับบ้านไปดูแลรักษาตัวต่อนะคะ แล้วค่อยกลับมาสู้งานใหม่สู้ๆขอบคุณค่ะ
สู้
บ๊ายบายค่ะ